ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนผีใจเสีย บรูโน่ แฟร์นันด์ทิ้งบอมคิดเรื่องอนาคตแมนยูหลังยูโร บรูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตนกำลังคิดถึงเรื่องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพียงแค่วันเดียว หลังมีรายงานว่าทัพปีศาจแดงเตรียมยกเครื่องใหม่ด้วยการขายนักเตะหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้กุนซือเอริค เทน ฮากสามารถนำแมนยูคว้าแชมป์คาราบาวคัพและจบอันดับ 3 ในฤดูกาลแรก แต่สำหรับซีซั่น 2023-2024 พวกเขาทำผลงานได้น่าผิดหวังสิ้นดี โดยปัจจุบันรั้งอันดับ 6 ในตารางลีก ตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ยังดีที่ทะลุเข้าชิง FA คัพและต้องปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเวมบลีย์ แฟร์นันด์เป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมพร้อมกับซัดไปแล้ว 15 ประตูกับ 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 45 เกมในทุกรายการฤดูกาลนี้ มีสัญญาอยู่กับผีแดงจนจบฤดูกาล 2025-2026 และแมนยูมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม 12 เดือน โดยเขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสซึ่งย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคม 2020 เริ่มไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับความมั่นคงกับต้นสังกัด พร้อมยืนยันตนจำเป็นรู้สึกว่าเป็นทีมต้องการของสโมสรเพื่อที่อยู่ร่วมหัวจมท้ายกับทีมต่อไป ผมไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นในช่วงเวลานี้แน่นอนว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเท่านั้นจริงไหมนักเตะมีความต้องการที่จะอยู่ที่นี่เสมอแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องอยากให้เขาอยู่ด้วยเช่นกันตอนนี้ผมรู้สึกทั้งสองอย่างเลย กระนั้นแฟร์นันยอมรับว่าพิจารณาเรื่องอนาคตของตัวเองจนกระทั่งจบศึกยูโร 2024 ผมยังไม่ได้คิดอะไรมากนักเรื่องอนาคตอย่างน้อยก็เพราะฤดูกาลนี้มันยังไม่อยู่ในระดับที่ผมคาดหวังเอาไว้ไม่ว่าจะผลงานส่วนบุคคลหรือส่วนรวม เรายังมีลุ้นที่จะจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ FA ครับหลังจากนั้นเรายังมีทัวร์นาเมนต์ยูโรที่สำคัญมากๆกำลังจะมาถึงดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผมพูดตรงๆถ้าผมต้องคิดถึงเรื่องการไม่เล่นพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปมันยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะจบยูโรเหตุผลก็เพราะไม่มีอะไรที่จะสามารถดึงความสนใจของผมออกจากเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับและยูโรป้าได้เลยเนื่องจากไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้วแฟร์นันร่ายยาว ลีซานโด มาร์ติเนสและมาร์คัส แรชฟอร์ด2ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหายเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยลิซานโด มาร์ติเนสหายเจ็บเข่ากลับมาลงเล่นเป็นสำรองในเกมพบเบรนท์ฟอร์ดแต่ก็มีการเจ็บอีกครั้งตรงน่องทำให้พลาดช่วยทีมตลอด 5 นัดหลังสุดส่วนแรชฟอร์ดสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์และพลาดลงสนามมา 2 นัดติด แต่ล่าสุดสกายสปอร์ตยืนยันว่าลิซานโดและแรชฟอร์ดหายเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ในรายของแรชฟอร์ดมีลุ้นคืนสนามในเกมเยือนคริสตัลพาเลซวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคมแต่ลีซานโดน่าจะใช้เวลาเรียกความฟิตอีกระยะและเอริค เทน ฮากอาจไม่เร่งใช้งานมากไปเพราะต้องการให้พร้อมเต็มที่สำหรับนัดชิงชนะเลิศ FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 25 พฤษภาคมมากกว่า ตัดสินใจเด็ดขาด มาคัส แรชฟอร์ดเลือกแล้วอยู่ต่อหรือย้ายหนีแมนยู มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งกับต้นสังกัดว่าไม่ต้องการย้ายทีม และพร้อมทุ่มเทสมาธิเพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ ก่อนหน้านี้เดวิดออสตินเหยี่ยวข่าวดังจากเรียลติกสื่อระดับโลกเปิดเผยว่าแมนยูพร้อมขายมาคัส แรชฟอร์ดหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม และนักเตะแจ้งว่าต้องการย้ายทีม อย่างไรก็ตามออสตินระบุเพิ่มว่าเป้าหมายแรกของสโมสรก็คือการเก็บแรชฟอร์ดเอาไว้ และพยายามทำงานร่วมกับเขาเพื่อดึงศักยภาพที่แท้จริงกลับมา เหมือนที่นักเตะแสดงให้เห็นเมื่อซีซั่น 2022-2023 ซึ่งตะบันไปถึง 30 ประตูจาก 56 เกมในทุกรายการ ล่าสุดกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีประกาศจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและพร้อมที่ทุ่มเทสมาธิอย่างเต็มที่เพื่อที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา ทางนี้แรชฟอร์ดตกเป็นประเด็นเรื่องฟอร์มการเล่นอย่างมากในฤดูกาลนี้ โดยเขาทำประตูได้แค่ 8 ลูกและ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 40 แมตช์ในทุกรายการ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นักเตะตกเป็นข่าวว่าแมนยูพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเพื่อซื้อแรชชี ผู้เล่นแมนยูที่เซอร์จิมแรดคลิฟควรโละทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้ ขอขอบคุณบทความจากบาบู มีผู้เล่นแมนยูคนใดบ้างที่เซอร์จิมแรดคลิฟควรโละทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้ 1. มาคัส แรชฟอร์ด เลหลังออกไปเถอะเพราะไม่เอาอะไรแล้ว มันจะเก่งที่ไหนก็ช่างมันฉันไม่แคร์ ถ้าขายไม่ได้ก็ส่งตัวไปให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืม 2. อองโตนี่ มาร์กยาว หมดสัญญาเรียบร้อยแล้วคงไม่ต้องพูดอะไรมาก 3. คริสเตียน เอริกเซนโรยลาลงไปอย่างน่าใจหายจึงถึงเวลาแห่งการจากลาและขอให้โชคดี 4. กาเซมิโร่ เชื่องช้าเกินไปเสียแล้วสำหรับสมรภูมิแข้งที่มีอัตราความ hardcore และซอยยิกอย่างพรีเมียร์ลีก 5. โซฟิยาน อัมราบัตไอ้ที่เห็นในศึกฟุตบอลโลก 2022 มันภาพลวงตาชัดๆ 6. ดอนนี่ ฟาเดเบกไปเอเวอร์ตันก็ไม่รอดไปแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่รอดถ้าหมดสัญญาก็ไปปล่อยไปตามยถากรรมเถอะ 7. เจดอน ซานโชบอกมันไม่ต้องกลับมาจากดอร์ทมุนด์นะแต่ถ้าทีมเสือเหลืองไม่มีปัญญาซื้อตัวกลับไปก็ให้เขาไปเถอะถือว่าทำบุญแถมลดค่าใช้จ่ายไปในตัว ปอลอคูเวต 8. ราฟาเอล วารานขาลงแล้วครับแถมเจ็บบ่อยอีกต่างหากน่าเสียดายที่เจอกันช้าไปหน่อย 9. อารอน วาน บิสซาก้า โถพ่อคุณตอนแรกก็เป็นไอ้แมงมุมอยู่ดีๆเล่นไปเล่นมาเป็นไอ้สันขวานซะงั้นผ่านบอลระยะ 3-4 หลาอย่างเบี้ยวอะคิดเอา 10. ไทเรลมาเลเซียไม่ผ่านอย่างแรงซื้อมาได้ยังไงพ่อก็ไม่เข้าใจตุ้มเหมือนกัน โบนัสแทร็กอันโตนี่ขอให้โอกาสอีกสักฤดูกาลถ้ายังไม่ดีก็จับไปเล่นแบ็คแม่งเลยและมึงด้วยนะเอริค เทน ฮาก เปิดสถิติจริงหรือเอริค เทน ฮากคุยแมนยูเล่นเร้าใจสุดในลีกเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเวลานี้ปีศาจแดงเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นฟุตบอลได้สนุกที่สุดในพรีเมียร์ลีกแม้โดนวิจารณ์อย่างหนักกับผลงานในฤดูกาลนี้และหมดโอกาสติดท็อปโฟร์ไปแล้วก็ตามเทนฮากให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport หลังจบเกมที่แมนเต็ดทำได้แค่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอเบิร์นลีย์ 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเราเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นได้ไหลลื่นและ entertain มากสุดในลีกณช่วงเวลานี้เราสร้างโอกาสมากมายจากการเล่นฟุตบอลที่ดีอย่างไรก็ตามเดติกสื่ออังกฤษเปิดเผยข้อมูลว่าแมนเต็ดไม่ได้มีสถิติในเกมรุกใกล้เคียงกับท็อปทีมแต่อย่างใดโดยนับตั้งแต่ week ที่ 29 เป็นต้นมานั้นปีศาจแดงมีค่าความน่าจะเป็นที่ควรจะได้ประตูแค่ 6.97 ต่อเกมซึ่งรั้งอันดับ 16 ของลีก นอกจากนั้นแมนเต็ดยังได้โอกาสทองในการทำประตูแค่ 11 ครั้งอันดับที่ 11 โอกาสยิง 84 ครั้งอันดับที่ 9 ครอสบอล 66 ครั้งอันดับ 19 และผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย 788 ครั้งอันดับที่ 8 ขณะเดียวกันหากจะเปรียบเทียบผลงานของแมนเต็ดในการเล่นเกมรุกระหว่างฤดูกาลนี้กับซีซั่นที่แล้วก็ยังแย่ลงในทุกด้านอีกด้วย ผลงาน 2022-2023 ครองบอล 53.7% 2023-2024 ครองบอล 50.6% ความน่าจะเป็นที่ควรจะได้เป็นประตู 2022-2023 1.78 2023-2024 1.55 โอกาสยิงต่อเกม 2022-2023 15.53 2023-2024 14.53 ยิงตรงกรอบต่อเกม 2022-2023 5.42 2023-2024 4.88 ผ่านบอลไปข้างหน้าต่อเกม 2022-2023 41.97 2023-2024 39.79 สร้างโอกาสยิงต่อเกม 2022-2023 27.66 2023-2024 26.35 เวสลีย์ สไนเดอร์ตำนานแข้งชาวดัตช์แสดงความเห็นว่าหายนะของเอริค เทน ฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีจุดเริ่มต้นจากการตัดสินใจละทิ้งคริสเตียโน โรนัลโด กุนซือยูไนเต็ดปะทะกับซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสหลังจากส่งเขาไปยังม้านั่งสำรองตั้งแต่สัปดาห์แรกๆในการดำรงตำแหน่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สิ่งต่างๆมาถึงจุดแตกหักอย่างแท้จริงเมื่อโรนัลโดบอกกับเพียร์ส มอร์แกนว่าเขารู้สึกว่าถูกเทนฮากทรยศและต้องการออกจากสโมสรพร้อมแสดงความเห็นอันน่ารังเกียจมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้สัญญาของโรนัลโดถูกยกเลิกด้วยข้อตกลงร่วมกันโดยมีผลในทันทีและเขาได้เซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย แม้ว่าผีแดงจะดูแข็งแกร่งขึ้นในช่วงที่โรนัลโดไม่อยู่เมื่อซีซั่นที่แล้วแต่พวกเขาก็ประสบปัญหาในฤดูกาลนี้และจะพลาดโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนลีกสไนเดอร์อดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดมาตลอดแต่ไม่เคยเซ็นสัญญากับสโมสรให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสาเหตุปัญหาของเทนฮากในขณะที่เขากำลังต่อสู้เพื่อรักษางานของเขา ผมควรบอกคุณไหมว่าเอริค เทนฮากผิดพลาดตรงไหนสไนเดอร์กล่าว ในวันที่เขาตัดสินใจปะทะกับคริสเตียโน โรนัลโดนั่นคือจุดที่เขาเริ่มสูญเสียความเคารพทั้งหมด เขาคิดว่ามันจะได้ผลดีสำหรับเขาแต่มันกลับตรงกันข้าม ทุกคนในห้องแต่งตัวต่างก็สงสัยว่าเขาโอเคดีหรือเปล่าที่ทำแบบนั้น อัมราบัตเตรียมใจแล้วหาความท้าทายใหม่โซฟิยาน อัมราบัตจะกลับมาอย่างฟิออเรนติน่าหลังเจอฤดูกาลที่ยากลำบากในการยืมตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกระตือรือร้นที่จะค้นหาการผจญภัยครั้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์กองกลางวัย 27 ปีแจ้งเกิดบนเวทีฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยมีบทบาทสำคัญในการผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งประวัติศาสตร์ของโมร็อกโกหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาอย่างหนักในเดือนมกราคมในที่สุดเขาก็ออกจากฟิออเรนติน่าไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาอัมราบัตไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับผีแดงโดยต้องกระเสือกกระสนเพื่อหานาทีลงสนามและทำผลงานได้ไม่ดีนักทั้งในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือแบ็กซ้ายซึ่งคาดว่าออปชั่นซื้อขาด 25 ล้านยูโรจะไม่ถูกเปิดใช้งานและเขาจะกลับไปยังทัพวิโอลาในช่วงซัมเมอร์นี้มาโจโมเลโตผู้เชี่ยวชาญในตลาดนักเตะได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตของอัมราบัตหลังหมดเวลากับแมนยูไนเต็ดกองกลางโมร็อกโกจะกลับไปฟอเรนต์หลังจบฤดูกาลนี้กับผีแดงแต่คาดว่าจะไม่อยู่ที่นั่นนานและกระตือรือร้นที่จะหาการผจญภัยครั้งใหม่ในซัมเมอร์ทว่ามันก็อยู่กับข้อเสนอที่เข้ามาด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ